คำศัพท์ที่ควรรู้ในเรื่องออมไว้กำไรชีวิต คำที่หนึ่งนะคะเด็กๆ กตัญญู หมายถึง การรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ คำที่สองนะคะเด็กๆ คือคำว่า เงินแป เงินแปหมายถึง เงินย่อยของเหรียญ มีเงินแปสองสลึง แปสลึง แปเฟื่อง คำที่สาม คำว่า ดำรงชีวิต ดำรงชีวิตหมายถึง การมีชีวิตอยู่ คำที่สี่ ตกแต่ง ตกแต่งหมายถึง ทำให้งาม ทำให้สวย 5. ธนบัตร ธนบัตรหมายถึง บัตรที่ออกใช้เป็นเงินตรา ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย 6. ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น หมายถึง ลูกย่อมไม่แตกต่างจากพ่อแม่มากนัก สำหรับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนี้ เป็นสำนวนนะคะ 7. สังสรรค์ หมายถึง พบปะพูดคุยกันเป็นครั้งคราวด้วยความสนิทสนม 8. สุขนิสัย หมายถึง การปฏิบัติตนจนเคยชินตามหลักสุขภาพ 9. หมาย คือชื่อเรียกเงินที่เป็นกระดาษในสมัยรัชกาลที่สี่ 10. หุ้น หมายถึง หน่วยการลงทุนแต่ละหน่วยที่มีคุณค่าเท่าๆกัน 11 เหรียญ หมายถึง โลหะที่เป็นรูปต่างๆ มีลักษณะกลมแบน มาอ่านทบทวนคำศัพท์กันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูวาได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย กตัญญู เงินแป ดำรงชีวิต ธนบัตร ตกแต่ง ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น สังสรรค์ เหรียญ สุขนิสัย หุ้น หมาย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปแล้ว คราวนี้คุณครูจะมอบหมายงานให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกทักษะภาษาไทยเนาะในหน้าที่ 10 ถึง 11 นะคะ ในบทที่ 2 สำหรับเด็กๆคนไหนที่ไม่ได้หนังสือเรียนนะคะ สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เป็นเนื้อหาในบทเรียนเรื่องออมไว้กำไรชีวิตค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ